มันอาจจะมีนิสัยที่ทุกคนยังไม่เคยทำถ้าเราเปลี่ยนมันจะทำให้ชีวิตเราแบบไปได้ไกลได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากใช้จริงๆและนี่คือ สิบห้า นิสัยที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นในทุกๆวันนะคะมาค่ะพร้อมแล้วไปฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pingpong Lab Talk นะคะ จะบอกว่า สิบห้า แนวคิดนี้เนี่ย รับประกันว่าเอาไปใช้ได้จริงๆ ผ่านการตกตะกอนนะคะ มาจากการอ่านหนังสือฟังพอดแคสต์ชีวิตตัวเองด้วย จนรู้สึกว่า เฮ้ย มันเอามาปรับใช้กับชีวิตจริง แล้วมันทำให้ชีวิตปองอ่ะ มันดีขึ้นจริงๆ ก็เลยอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ให้แบบได้ลองเอาไปปรับใช้กันดู หรือใครมีแนวคิดอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาหาปองไว้ได้เลยนะคะ มาพร้อมแล้วไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันค่ะ ข้อแรกนะคะสำหรับปองคือตื่นก่อนออกไปทำงาน สอง ชั่วโมง ตื่นมาทำอะไร ตื่นมาใช้ชีวิตค่ะ คือถ้าใครตื่นเช้าอยู่แล้ว หรือตื่นก่อนหน้านั้นอยู่แล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ คือปองเป็นคนที่จะบอกว่าอะไรดีล่ะ ถ้ามีงานก็แบบจะตื่นเร็ว แต่ถ้างานมันไม่มีวันของปองก็คือ เจ็ดแปด โมง ก็จะแบบประมาณนั้น แต่เดี๋ยวนี้ปองก็จะมีเซตเวลาในการตื่นนอน สมมุติว่าปองจะต้องออกจากบ้านแบบ สิบโมง แปดโมง ปองก็จะตื่นแหละ หรือออกจากบ้าน เก้าโมงเนี่ย เจ็ดโมง ปองก็จะตื่นแล้ว ปองตื่นมาทำอะไร บางทีปองตื่นก่อนหน้านั้นด้วยนะ แล้วแต่วัน สมมติว่าวันไหนมันต้องแบบแต่งหน้าทำผมเต็มจัดเต็มก็ต้องเผื่อเวลาด้วย คือปองจะตื่นมาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงแรกของวันค่ะทุกคน โดยการไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยของปองคือปองจะทำกิจกรรมที่ปองชอบอะไปเดินเล่น เดินเล่นเสร็จก็จะกลับมาบ้านแล้วก็รดน้ำต้นไม้ ปล่อยหมาวิ่ง กินชากินกาแฟ บางทีก็นั่งมองใบไม้ หรืออ่านหนังสือ แต่จะพยายามไม่ค่อยทำอะไรเยอะค่ะ ชีวิตเช้าของปองอะปองตั้งใจใช้ชีวิตในหนึ่งชั่วโมงแรกให้แบบมันเป็นเวลาของปองจริงๆ ซึ่งเรื่องนี้ปองได้มาจากหนังสือที่ชื่อว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเมื่อฉันตื่นก่อนโลกตื่นนะคะ เป็นหนังสือของคนเกาหลีที่เขาเขียนแล้วก็แปลมาโดยคนไทย ซึ่งมีหลายๆช่องนะคะ เขาทำแบบรีแคปหนังสือเล่มนี้ไว้เยอะมาก คนลองไปหาฟัง และอยากให้ทุกคนลองอ่าน มันเป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตปองเหมือนกัน คือทำให้ปองอ่ะกลายเป็นคนที่มีวินัยมากยิ่งขึ้นในการใช้ชีวิต ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากๆ แล้วก็เอามาใช้ได้ในหลากหลายแนวคิดแบบใช้ได้จริงๆ ลองไปดูได้เนาะ ไปไปต่อกันที่ข้อที่สองค่ะ และสำหรับข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือสร้าง boundary หรือว่าขอบเขตให้ตัวเอง ปองอ่ะเมื่อก่อนจะเป็นคนที่ไม่มีขอบเขต ไม่มี boundary อะไรเลย จะเป็นคนที่แบบ say yes กับทุกเรื่อง ใครว่าอะไรมา ใครพูดอะไรมา ต่อให้เป็นเรื่องไม่ดีด้วยนะ ฉันก็จะน้อมรับไว้ว่า เออ ฉันอาจจะผิดอย่างนั้นจริงๆก็ได้ หรือว่าใครชวนไปไหน ใครอะไรยังไง คือฉันก็แบบ say yes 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 แบบเออ ปฏิเสธคนไม่เป็น การสร้าง boundary ไม่ผิดที่เราจะปฏิเสธ ไม่ผิดที่เราจะบอกทุกคนว่า เอ้ย ฉันยุ่งแล้วนะ ฉันมีนัดแล้ว แต่นัดในที่เนี้ยมันอาจจะเป็นความหมายว่าเรานัดกับตัวเองก็ได้ นึกออกปะ คือเราอาจจะเซตเวลานี้ไว้สำหรับการอ่านหนังสือ เรียนภาษาอังกฤษ ออกกำลังกายไว้ให้ตัวเองอยู่เฉยๆ มันก็เป็นเวลาของเรา เรามีสิทธิ์ที่จะ say no เรามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าเฮ้ยเธอฉันไม่ว่างฉันไปไม่ได้ขอโทษนะคือฉันมีนัดแล้วเป็นการสร้างขอบเขต boundary ให้ตัวเองว่านี่คือเวลาของฉันเธออย่ามาก้าวล่วงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไม่ให้ออกไป enjoy ไป hang out ไปอะไรกับเพื่อนไม่ใช่นะปองก็ยังออกไป enjoy ไป hang out แต่ปองเลือกคนที่ปองจะไปใช้เวลาอยู่ด้วยว่าใครที่จะไปแบบ spend time กับเขา give more benefit ไหมคุยแล้วมันพัฒนาชีวิตไหมถ้าไปแล้วแบบเมามอยบ่นชีวิตเรื่องของคนอื่นเยอะแยะอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบไว้ก่อนไว้ก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปแล้วเออเราได้แนวคิดได้ความรู้ไปคุยธุรกิจนู่นนี่นั่นอ่ะเราก็อาจจะออกไปด้วยความที่ปองเป็นฟรีแลนซ์ด้วยเนาะมันก็เลยสามารถเซตเวลาอะไรของตัวเองได้ง่ายแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของการสร้าง boundary สร้างขอบเขตให้ตัวเองว่าเราไม่ควรจะต้อง say yes กับทุกอย่าง say no ได้บ้างไม่ผิดเลยค่ะลองไปทำดู แล้วก็ข้อสามคือไอ้สองข้อแรกที่พูดมามันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าไม่มีข้อสามคืออ่านหนังสือหรือว่าฟังเรื่องใหม่ๆทุกวันหรือถ้าชอบเรื่องไหนลองกลับมันไปฟังซ้ำฟังซ้ำในสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปเราก็จะตีความมันเปลี่ยนไปค่ะอย่างปองอ่ะปองจะเป็นคนแบบอ่านหนังสือหลากหลายมากแต่หลักๆก็จะเป็นหนังสือพัฒนาตัวเองหนังสือฮีลใจให้ข้อคิดไม่ได้อ่านหนังสือปองก็จะฟังพอดแคสต์ซึ่งพอดแคสต์ปองฟังทุกวันทุกคนตอนนี้มันมีช่องเยอะมากมีความรู้สมมุติว่าช่วงนี้ปองสนใจความรู้เกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยปองก็จะไปฟังช่องเกี่ยวกับสุขภาพได้ความรู้เรื่องของสุขภาพไปเยอะมากปองอยากได้แนวพัฒนาตัวเองปองก็ไปฟัง Mission to the Moon ฟังอีกหลากหลายช่องปองอยากรู้เรื่องการเงินปองอยากมีวินัยมากขึ้นปองไปฟังช่องน้องแน็กศิวกรเลยคือปองฟังเยอะมากแล้วปองก็เอามา relate ตัวเองมาปรับใช้กับตัวเองว่าเฮ้ยเราสามารถเอาอะไรมาปรับใช้ได้สมมติเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบผัดวันประกันพรุ่งอ่ะขี้เกียจน้องแน็กจะสอนเรื่องพวกนี้ดีมากก็เอาเรื่องเนี้ยมาหรือบางอย่างเวลาที่ปองรู้สึกว่าอยากได้แนวคิดเรื่องการใช้ชีวิตเรื่องปองก็ไปฟังพี่แท็ก Mission to the Moon บางอย่างช่วงนี้ปองรู้สึกว่าปองอยาก healthy ปองอยากออกกำลังกายจะลดน้ำหนักยังไงให้มันเห็นผลเนี่ยปองฟังช่องหมอท็อปคือมันมีเยอะมากอะทุกคนเพราะฉะนั้นเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ทุกวันและนั่นแหละค่ะคือการสะสมเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เราเป็น the best version ที่ดีขึ้นและเก่งขึ้นในทุกๆวันแล้วก็ข้อต่อมาข้อที่สี่คือจริงๆมีหลายช่องพูดอยู่ว่าแบบให้เธอกินน้ำเยอะๆใช่ไหมแต่ว่าสำหรับช่องฉันคือเวลาเธอซื้อน้ำให้เธอซื้อเป็นขวดลิตร <laughs> ทุกคนเฮ้ยยังไงคือปองอาจจะเป็นคนที่เวลาออกนอกบ้านก็คือจะซื้อน้ำอะเนาะแต่ส่วนใหญ่จะชอบกินน้ำด่างซื้อเองแล้วตอนนี้มันมีแบบเป็นขวดลิตรอะมันทำให้ปองกินน้ำได้เยอะมากซึ่งสารภาพว่าปองเป็นคนกินน้ำน้อยมากๆแล้วมีปัญหาสุขภาพหลายอย่างจากการกินน้ำน้อยน้ำหนักตัวด้วยอะไรด้วยก็คือจากการทานน้ำน้อยมากๆมันทำให้วิธีการแก้ของปองอะปองก็เลยอะนั้นลองวิธีนี้ดูแต่ว่าปรากฏว่ามันได้ผลทุกคนคือปองอาจจะซื้อขวดลิตรหรือกรอกน้ำใส่ขวดลิตรอันนี้ไม่มีสปอนเซอร์นะเดี๋ยวหยิบ no spon <laughs> ยังไม่ได้แกะใช่คือปองเป็นคนชอบกินน้ำด่างอียี่ห้อนี้มากแล้วปองอ่ะก็จะซื้อเป็นขวดลิตรแบบเนี้ยหนึ่งลิตรพกติดรถพกติดตัวไปกินเดินไปทำงานก็ถือไปเป็นขวดเนี่ยเรากินหมดขวดเนี้ยเราได้หนึ่งลิตรแล้วใช่ไหมหนึ่งวันเราควรกินถึง สองสาม ลิตรปองก็จะเอาขวดเนี้ยไปกรอกน้ำกินให้หมดก่อนนอนอีกขวดหนึ่งสองลิตรได้แล้วจบง่ายแค่นั้นเลยแล้วการพอทำให้ปองกินน้ำเยอะๆอ่ะปองอ่ะจะเป็นคนที่มีหน้าท้องใช่ป่ะพอปองกินน้ำเยอะนอนดีพุงปองยุบน้ำหนักอาจจะไม่ลงเยอะแต่ว่า พุงปองยุบแล้วปองก็เป็นคนที่ผิวแห้งการที่ปองพกน้ำเป็นขวดลิตรๆแบบนี้มันทำให้ปองกะเกณฑ์ได้ง่ายวันละแปดแก้วอะไรปองไม่มานั่งจำหรอกมันยากคือ <laughs> อันเนี้ยจบสองลิตรถึงสามลิตรบางวันก็คือจะสองขวดครึ่งสามขวดมันทำให้ปองรู้สึกว่าร่างกายมัน healthy ขึ้นปองไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะอันนี้ไม่มีความรู้เลยแต่อันนี้เป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวทั้งนั้นเลยนะคะถ้าใครอยากได้ความรู้เรื่องพวกนี้จะต้องไปถามคุณหมอหรือว่าช่องอื่นลองไปทำตามกันดูถ้ารู้สึกว่าเป็นคนกินน้ำน้อยซื้อน้ำเป็นขวดลิตรแบบนี้เลยแล้วกินให้มันเป็นลิตรเลยปองรู้สึกว่าเนี่ยจบง่ายวันหนึ่งสองลิตรมันจะง่ายมากสำหรับเราไปค่ะไปแก้ปัญหาอันนี้แก้ปัญหาที่ปลายเหตุไปเลยจบๆไปต่อที่ข้อต่อมาค่ะข้อที่ห้าข้อนี้เป็นนามธรรมนิดนึงแล้วก็อาจจะทำยากนิดนึงแต่เชื่อว่าทุกคนทำได้อยากจะให้ทุกคนนะรู้สึกขอบคุณเยอะๆงงใช่ไหมว่าขอบคุณคืออะไรคืออยากจะให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราขอบคุณสิ่งนู้นสิ่งนี้จังเลยเมื่อก่อนปองก็ทำไม่ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ปองรู้สึก appreciate หรือว่าขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวขอบคุณเรื่องง่ายๆอ่ะปองรู้สึกว่ามันคือ law of attraction เนอะถ้าใครศึกษาเรื่องกฎแรงดึงดูดอะไรพวกเนี้ยปองรู้สึกว่าปองมีโอกาสที่ดีการเงินที่ดีเรื่องราวที่ดีเข้ามาในชีวิตเยอะไปหมดเลยทุกคนโดยเฉพาะช่วงแบบ สี่ห้า เดือนเนี้ยที่รู้สึกใช้ชีวิตแล้วมีความสุขทุกวันนี้ปองพูดได้เลยนะเต็มปากเลยว่าปองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขจริงๆแล้วปองแบบไม่ได้โหยหาอะไรมากมายกับชีวิตแล้วอะชีวิตปองมัน simple มันง่ายแล้วมันก็รู้สึกขอบคุณในทุกๆเช้าที่ตื่นมาปองขอบคุณที่ตัวเองยังแบบเออมีลมหายใจได้ได้ตื่นขึ้นมาทำในสิ่งที่อยากทำขอบคุณที่หันไปข้างๆแล้วยังเจอคนที่เรารักขอบคุณพ่อแม่ที่ยังอยู่ตรงนี้ขอบคุณที่เรายังมีงานให้เราได้ทำไม่ว่างานอะไรก็แล้วแต่ปองจะขอบคุณมันมากๆขอบคุณเงินทุกบาทที่ปองได้ใช้คือปองคิดแบบนี้จริงๆแล้วปองก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะนำมาทำแล้วเข้าใจยากนิดนึงข้อนี้ทุกคนแต่ปองขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตปองขอบคุณง่ายมากหรือแม้กระทั่งแบบปองขับรถไปเออขอบคุณรถคันนี้นะที่ขับรถไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูตัวเองขอบคุณบ้านหลังนี้ที่ที่ยังคงแข็งแรงให้เราได้แบบอยู่อาศัยก็ขอบคุณจริงๆอ่ะต้องขอบคุณที่สุดเลยคือตัวเองปอง appreciate ปองขอบคุณกับเรื่องเล็กๆง่ายมากทุกคนมันเลยทำให้ปองอ่ะพูดได้เต็มปากเลยว่าปองมีความสุขง่าย simple แล้วง่ายปองแค่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วปองแบบเห็นลมพัดใบไม้หรือน้องหมาวิ่งได้กินกาแฟอร่อยๆปองก็มีความสุขแล้วแล้วปองก็ appreciate กลับมาโดยการขอบคุณโลกใบนี้และจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ปองได้รับสิ่งดีๆกลับมาในชีวิตงานอยู่ๆแบบเออเหมือนจะไม่มีงานก็เข้ามาอยู่ๆเหมือนจะไม่เดือนนี้งานน้อยด้วยความฟรีแลนซ์มันก็เข้ามาหรือแม้กระทั่งเรื่องเงินนะโหปองไม่เคยติดขัดเรื่องเงินอีกเลยปองตั้งเป้าว่าปองจะเก็บเงินให้ได้ตามที่ปองตั้งใจไว้อะนะแต่ว่าจากจำนวนเวลาแล้วมันไม่น่าจะได้แต่อยู่ๆปองก็เก็บได้ถ้าใครศึกษาเรื่องกฎของแรงดึงดูดมันก็ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนหรือว่า manifest คล้ายๆประมาณนั้นแต่ปองยังไม่ได้ศึกษาอะไรลึกนะปองแค่รู้สึกว่าปองขอบคุณกับอะไรง่ายๆก่อนละกันมันทำให้ปองมีกำลังใจในการใช้ชีวิตอยู่แบบที่เออ happy กับทุกๆวันตื่นมาแล้วยังยิ้มได้ปองชอบมากข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าลองไปทำตามกันดูนะทุกคนมันดีจริงๆข้อหกค่ะทุกๆคนคือปองอยากจะบอกทุกคนว่า จงแต่งตัวดีเสมอ คืออยู่บ้านน่ะปองจะเป็นคนแบ่งอย่างนี้ ใครจะพูดยังไงก็แล้วแต่ไม่รู้ แต่สำหรับปองคือปองอยู่บ้านปองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งตัว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่ปองจะก้าวออกจากบ้าน ไปเจอใครก็ตามแต่ปองจะแต่งตัวดูดีเสมอ ไม่ว่าสถานะนั้นไปเป็น content creator ไปเป็นคุณครู พิธีกร หรืออะไรก็แล้วแต่ปองจะแต่งตัวดีเสมอ หรือแม้แค่เป็นการนัดทานข้าว นัดดินเนอร์ คุยธุรกิจ เพื่อนชวนไปไหว้พระ ปองก็จะแต่งตัวดีเสมอ เพราะว่าหนึ่งปองเคารพตัวเอง ปองอยากจะดูดีที่สุด เวลาที่เราปรากฏตัวที่ไหนเราก็อยากจะดูดีอะอย่างที่สองคือปองเคารพคนตรงหน้าที่ปองจะไปเจอเขา ปองรู้สึกว่าการแต่งตัวดีมันมีแต้มต่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลย แล้ว first impression นะคะมันไม่ได้สร้างกันง่ายๆ ครั้งแรกที่เขาเจอเราจะมาแบบหัวยุ่งขอบตาดำลากแตะมันก็ไม่ได้ แต่ปองอยู่บ้านมันเป็นอย่างนั้นนะปองก็เป็นอีเพิงหัวยุ่งใส่เสื้อยืดลากแตะเดินตัดหญ้าตัดต้นไม้ แต่เราจะต้องรู้ว่าการและเวลาใดที่สมควรแต่งตัวยังไง represent ตัวเองยังไง ให้เหมาะสม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องออกจากบ้านแต่งตัวให้ดี แต่งหน้าหน่อย เออ เซ็ตผมนิดนึง เลือกรองเท้าให้เหมาะให้เข้ากับชุด แค่นั้นมันจะทำให้ grooming ภาพลักษณ์โดยรวมของคุณดูดีขึ้น และไอ้แค่นั้นแหละทุกคน มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นจริงๆ แล้วเราจะดูเป็นคนที่แบบ professional มากขึ้น แค่เรื่องของตัวเองมันยังใส่ใจขนาดนี้โห เรื่องงานมันจะใส่ใจขนาดไหน เขาอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมลองอะลองเอาไปปรับกันดูค่ะทุกคนคิดว่าข้อนี้เป็นประโยชน์จริงๆต่อมาข้อนี้ปองเพิ่งเริ่มฝึกได้สักพักหนึ่งแต่ปองรู้สึกว่ามันดี ก็คือพูดเรื่องของตัวเองให้น้อยลง ด้วยความที่ปองเนี่ยเป็นคนเจ้ยแจ้วเจ้ยแจ้ว <laughs> ทุกคนก็น่าจะเห็นในคลิปปองเป็นคนที่แบบพูดเยอะค่ะชอบเล่าเรื่องของตัวเอง ไม่รวมกับเรื่องที่แบบปองมีทรายจิตใจอะเนาะเคยแบบไม่สบายแล้วไปหาหมอไปพบจิตแพทย์อย่างเงี้ยปองก็จะมีสายเรื่องพวกนี้แต่ว่าก็พยายามรู้ให้เท่าทันและลดมันให้น้อยลง พูดเรื่องตัวเองให้น้อยลง บางครั้งอะเราเองก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะโม้เข้าใจปะไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบเฮ้ยฉันจะ present ตัวเองแต่ฉันอยากเล่าเพราะว่าข้างในใจลึกๆอะมันอยากให้คนอื่นยอมรับอยากเป็นที่รักหรือว่าบางทีเราเหงาบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันมัน comfort จังเลยมันปลอดภัยจังเลยที่อยากจะเล่าให้ฟังแต่เราไม่ต้องเล่าขนาดนั้นก็ได้และปองเนี่ยข้อเสียเลยคือปองเป็นคนที่แบบจริงใจสนิทกับคนง่ายมากแล้วปองก็จะชอบเล่าแบบเล่าไม่ค่อยยั้งว่าเรื่องอะไรเล่าได้เล่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าใครเป็นแบบปองอยู่ตอนนี้เราต้องปรับนะคะเราต้องหยุดพูดเรื่องตัวเองให้น้อยลงมันไม่ได้มีใครจะชอบฟังเรื่องราวของเรามากสักขนาดนั้นหรอกเล่ากับเพื่อนสนิทได้แต่ว่ากับคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับคนที่เป็น another step อะเราต้องมี boundary ที่เล่าได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นเล่าหรือพูดเรื่องตัวเองให้น้อยมันจะได้ดูไม่เป็นการหลงตัวเองหรือว่าโอ้อวดจนเกินไปเอออันเนี้ยแบบพูดเรื่องตัวเองให้น้อยลงจะดีที่สุด ป่ะไปต่อที่ข้อต่อมา continue ข้อเมื่อกี้เลยคือข้อแปดให้คนอื่นเขาพูดเรื่องเขาเยอะๆข้อนี้เป็นจิตวิทยาที่จะทำให้คนรักคุณค่ะเมื่อก่อนเนี่ยบางก็จะชอบพูด เรื่องของฉันนู่นนี่นั่น relate กับเรื่องของตัวเองอยากจะแบบนู่นนี่นั่นเล่าไปหมดซะทุกอย่างแต่พอฉันโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ศึกษาเรื่องพวกนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆฟังพอดแคสต์นู่นนี่นั่นได้ข้อคิดอะไรเยอะมากจริงๆหนึ่งในนั้นคือให้เราอะถ้าอยากเป็นที่รักหรืออยากให้เขาแบบประทับใจในตัวคุณนะคุณต้องให้เขาเล่าเรื่องตัวเองเยอะๆคือมนุษย์อะเวลาที่มันได้เล่าเรื่องตัวเองเยอะๆมันจะมีแบบโดพามีนสารแห่งความสุขมันหลั่งนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอยากให้ใครประทับใจหรืออยากจะทำความรู้จักใครใหม่ให้เขาพูดเรื่องของตัวเองให้เยอะที่สุดปล่อยให้เขาพูดไปเลยคือเวลาปองแบบเจอลูกค้าใหม่ปองจะพูดน้อยมากแล้วปองจะให้ลูกค้าพูดพูดพูดเพื่อที่จะมีข้อมูลงานนั้นให้เยอะที่สุดหรืออยากจะแบบมีเพื่อนใหม่อะปองก็ให้เขาเล่าให้พื้นที่ในการเขาพูดเต็มที่ทำให้เราได้มีเพื่อนและเป็นเพื่อนจริงๆเพื่อนที่จริงใจกับเราเหมือนกันแบบที่เราจริงใจกับเขานี่ก็อาจจะเป็นอีกนิสัยเล็กๆแล้วกันค่ะที่ลองเอาไปปรับดูเวลาที่เราเจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเจอเพื่อนเจอลูกค้าใหม่ๆพูดเรื่องของเราให้น้อยลงแล้วก็ให้เขาพูดเรื่องของตัวเองเยอะๆก่อนก่อนที่เราจะพูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองน่าจะเป็นแบบเวที่ดีมากๆนะคะ และมาถึงข้อที่เก้าจริงๆแล้วปิงปองอ่ะเคยพูดเรื่องนี้ไว้ในพอดแคสต์อีกพอดแคสต์หนึ่งในตัวสามสิบแนวคิดเนี่ยนานมากแล้วนะคะแต่ว่าอยากพูดอีกหนึ่งรอบปองรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญคืออยากให้คุณมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆมีความสุขกับแก้วกาแฟแก้วเล็กๆให้ได้พี่แท็บ Mission to the Moon บอกมาว่าถ้าเรามีความสุขกับกาแฟแก้วเล็กๆไม่ได้เราก็มีความสุขกับเรือยอชต์ขนาดใหญ่ไม่ได้เช่นเดียวกันมันเลยทำให้ปองอ่ะคิดไต่ตองอยู่เสมอแล้วนั่นอะย้อนกลับไปข้อแรกๆที่ปองรู้สึกแบบ appreciate นู่นนี่นั่นแล้วมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆง่ายๆในชีวิตกาแฟแก้วเล็กๆดอกไม้หนึ่งดอกลมพัดเย็นๆการได้ทำงานที่ตัวเองรักในทุกๆวันอืมคือมันมีความสุขกับสิ่งเล็กๆไปหมดเลยอะเนี่ยมันง่ายมากสำหรับปองอะลองดูนะคะความสุขเล็กๆของทุกคนคืออะไรย้ำเหมือนเดิมมันหายากหน่อยแต่หาให้เจอแล้วมันจะ sustain มากมันจะยั่งยืนไม่เป็นความสุขแบบฉาบฉวยส่งกำลังใจให้ค่ะ ข้อต่อมาข้อที่สิบค่ะทุกคนหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าปองรู้จากการอ่านหนังสือของดอกเตอร์ท็อปหรือว่าหมอท็อปค่ะปองจำชื่อหนังสือเต็มๆไม่ได้แล้วน่าจะแบบสี่สิบเก้า habits อะไรอย่างเงี้ยลองไปหาอ่านดูดีมากเลยหนังสือเล่มนี้หมอท็อปเนี่ยบอกว่าให้เราตั้งเวลาก่อนนอน <laughs> เมื่อก่อนเราเคยจะตั้งเวลานาฬิกาปลุกอย่างเดียวใช่ป่ะว่าเออต้องตื่นกี่โมงแต่หมอท็อปบอกว่าไม่คือนาฬิกาปลุกของเราเนาะมันควรเป็น autopilot อะคือตื่นเวลาเดิมทุกๆวันเพราะฉะนั้นก่อนนอนเราควรตั้งเวลาว่าสมมุติว่าปองปองนะตัวเองเลยนะ relate ตัวเองเลยคือปองจะตั้งเวลาเลยว่าสามทุ่มปิดมือถือสามทุ่มคือจะวางโทรศัพท์มือถือแล้วค่ะไม่เล่นแล้วไม่ไม่ go on social ไม่สไลด์อะไรแล้วไปทำพิธีกรรมของตัวเองเช่นในห้องน้ำก็จะมีการจุดเทียนหอมแล้ว candle แล้วก็มีการแบบเปิดเสียงเบาๆเสียงธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แปรงฟันใช้ไหมขัดฟันล้างหน้าค่อยๆอาบนงอาบน้ำขัดพงขัดผิวสระผมนู่นนี่นะคือปองก็อยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงเชื่อไหมจริงบางวันนะบางวันไม่ได้ทุกวันอะไรเงี้ยบางวันถ้าอาบน้ำใหญ่ก็อยู่ในห้องน้ำเป็นชั่วโมงทุกคนมันคือ therapy คือการดูแลตัวเองจริงๆก่อนนอนก็คือถ้ายังนอนไม่หลับก็จะอ่านหนังสือวันละหน้าสองหน้าแล้วปองก็จะใช้วิธีนี้ฝึกภาษาอังกฤษก็คือปองอ่านหนังสือภาษาอังกฤษอ่านหนังสือเป็น short short แบบข้อความสั้นๆให้กำลังใจ healing ตัวเองพอเริ่มอ่านหนังสืออะไรที่มันยากๆเราจะง่วงเองอัตโนมัติมันก็จะคล้อยหลับไป เลยกลายเป็น habit ที่ดีมากๆ ลองเอาไปฝึกใช้ดูคือตั้งเวลาเลยว่าเธอจะจับโทรศัพท์ได้ถึงกี่โมง แล้วก็สมมติว่าปองจะนอนสี่ทุ่มครึ่งเนี่ยสามทุ่มครึ่งนาฬิกามันก็จะแจ้งเตือนแล้วว่าคุณต้องหยุด go on social แล้วก็ไปนอนได้แล้ว ปองก็ทำแบบนั้นจริงๆ แล้วมันก็ง่ายกับชีวิตเซตเวลาตัวเองเป็นระบบมากขึ้น มันทำให้ปองนอนได้เต็มที่ตื่นมาไม่งัวเงียไม่งงเงี้ยงน้องแม่งอะไร ไปต่อที่ข้อต่อมาค่ะข้อต่อมาอันนี้ทำก่อนนอนเหมือนกันนะคะ คือถ้าไม่อ่านหนังสือนะปองก็จะเขียนขอบคุณตัวเองค่ะ เขียนชื่นชมตัวเองวันละสามข้อจะหาให้เจอพยายามเขียนให้แบบไม่ซ้ำกัน การเขียนขอบคุณสิ่งที่ปองรู้สึกว่าปองทำได้ดีในวันนี้ หรือว่าแค่เรื่องบางเรื่องที่ปองหักห้ามใจตัวเองได้ สมมติว่าปองแบบมีน้ำโหกับเรื่องอะไร แล้วปองแบบเบรกอารมณ์ตัวเองได้ปองก็จะแบบเออขอบคุณนะที่วันนี้แบบมีสติรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง หรือรู้สึกว่าวันนี้ปองตั้งใจทำงานมากๆเลยทำงานออกมาได้แบบดีมากๆ แล้วปองรู้สัมผัสได้อะว่าฉันตั้งใจทำมันอย่างสุดหัวใจจริงๆอ่ะปองก็จะเขียนไปเลยว่าแบบขอบคุณที่วันนี้ตั้งใจทำงานออกมาดีมากๆเลยนะ ลูกค้ามีคำชื่นชมมา หรือวันนี้ปองทำกับข้าวอร่อยปองก็จะแบบขอบคุณที่วันนี้ทำกับข้าวอร่อยนะ ขอบคุณอะไรใดๆไปเลยปองรู้สึกว่าแค่เนี้ยมันทำให้แบบชีวิตปองอ่ะมีความสุขง่ายมากๆอ่ะไปต่อกันที่ข้อต่อมาค่ะ คือเวลาที่เราเนี่ยอยากจะว่าใครพูดร้ายหรือว่าด่าใคร เราต้องถามตัวเองก่อนว่ามันคุ้มค่าไหม She worth it no คือถ้าเขาไม่คุ้มค่าไม่ต้องไปตอบอะไรเขาเลย คือแบบเวลาปองทำ YouTube ทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้มันจะมีคอมเมนต์เชิงพลังลบอะอะไรแบบเนี้ยมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยอะไม่ใช่แค่แบบ YouTube นะทุกแพลตฟอร์มเลยมันก็จะมีแบบไม่เห็นนู่นนี่นั่นนั่นนี่โอ้คือเยอะไปหมดแล้วแบบหลายๆครั้งอะค่ะปองก็เป็นมนุษย์อะปองก็มีรักโลภโกรธหลงปองก็อยากจะตอบกลับไปแล้วปองก็จะแบบชะงักตัวเองอยู่แป๊บนึงก็ถามเพื่ออะไรวะคุ้มค่าไหมเนี่ยฉันเอาพลังงานชีวิตฉันไปเสียกับอะไรเนี่ยพอหยุดปองไม่ตอบกลับเลยถ้ามัน toxic มากปองลบเลยแค่นั้นจริงๆคือปองไม่เอา energy ตัวเองไปปนเปื้อนกับอะไรพวกนี้เลยปองจะถามเลยว่าคุ้มค่าไหมคนคนนี้คุ้มค่าที่ปองจะไปต่อหน้ากลับไปตอบข้อความกลับไปด่าเขาอะเพราะว่าพลังงานชีวิต energy บวกๆกว่าที่ปองจะสร้างมันขึ้นมาได้แล้วมันจะต้องดิ่งไปเพราะอีบ้าไหนก็ไม่รู้ไม่เอาไม่คุ้มค่าเพราะฉะนั้นมันทำให้ปองอะโกรธน้อยลงโมโหน้อยลงแล้วถ้าปองคิดเอาประเมินแล้วว่าคนคนนี้ไม่คุ้มค่าที่ปองจะด่าปองปองก็ ignore ไปเลยน่าจะเป็นการด่าที่ดีที่สุดแล้วแหละคือไม่สนใจเขาไปเลยปล่อยเขาไปเขาอยากทำอะไรก็ปล่อยเขาไปแค่นั้นอ่ะลองไปใช้ดูน่าจะทำให้เราเบาใจขึ้นค่ะข้อที่สิบสามแล้วนะคะทุกคนจริงๆทำไม่ยากก็คือแบ่งปันเสมอเมื่อมีโอกาสค่ะแบ่งปันในที่นี้ของปองคือแบ่งปันอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราแบ่งปันได้จะเป็นเงินจะเป็นความรู้เป็นโอกาสเป็นเวลาแบ่งปันไปเลยคือปองจะเป็นคนที่คิดอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะเมื่อก่อนปองให้เงินขอทานอย่างเงี้ยปองไม่เคยคิดเลยนะว่าเขาจะไปทำอะไรเขาจะเป็นวงจรมิจฉาชีพไหมหรือให้ให้คือให้ให้ไปแล้วคือจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรือปองมานั่งทำคลิปให้ความรู้ให้กำลังใจ อะไรใครก็แล้วแต่ปองรู้สึกว่าปองได้แบ่งปันแล้วใจปองเองก็ฟูที่ปองได้มาทบทวนสิ่งที่ปองคิดตกตะกอนได้อีกหนึ่งครั้งผ่านคลิปอะไรพวกเนี้ยคือปองก็รู้สึกว่าปอง happy ปองให้ปองก็ได้เช่นเดียวกันหรือเวลาที่ปองแบบเดินทางไปสอนไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีโรงเรียนมหาลัยไม่ได้มี budget ให้ปองแต่ปองรู้สึกว่าการให้ของปองอ่ะมันอาจจะไปสร้างแรงกระเพื่อมอะไรให้เด็กบางคนให้สังคมบางอย่างที่เขาจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีโอกาสนะฉันเห็นความเป็นไปได้นะพี่เขายังทำได้เลยฉันก็ต้องทำได้สิทุกคนลองดูนะอะไรที่เราคิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรที่จะแบ่งปันหรอกเราไม่มีอะไรที่จะให้หรอกลองให้ดูก่อนให้จากแบบเนี่ยน้องข้างๆน้องฝึกงานรุ่นน้องที่แบบปองเจอในสายพิธีกรปองยินดีที่จะสอนเต็มที่ถ้าเกิดใครเคยทักมาถามปองเรื่องการเป็นพิธีกรอะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะแล้วมาบอกให้ทุกคนฟังหน่อยว่าปองอ่ะให้จริงๆปองโทรคุยเป็นชั่วโมงปองก็เคยคุยมาแล้วโดยไม่คิดเงินสักบาทก็เคยทำแบบนั้นมาแล้วคือปองรู้สึกว่าถ้าปองให้ประโยชน์อะไรได้ปองก็ยินดีที่จะให้แต่ต้องภายใต้เงื่อนไขที่ไม่เดือดร้อนตัวเองสิ่งที่ปองทำทั้งหมดปองไม่เคยเดือดร้อนตัวเองเลยปองให้ได้เต็มที่แต่ถ้าอันไหนมันก้าวล้ำหรือเดือดร้อนตัวเองปองไม่ทำแค่นั้นเลยจบนะคะลองดูว่าเรามีสิ่งไหนที่เราพอจะแบ่งปันได้แล้วไม่เดือดร้อนตัวเองให้ไปค่ะทุกคนยิ่งให้ยิ่งได้คำนี้ไม่เกินจริง ข้อสิบสี่อีกหนึ่งนิสัยเล็กๆที่ปองชอบมากตอนนี้เหมือนคนแก่นิดนึงแต่ว่าชอบก็คือการได้ออกไปเดินทุกวันตอนเย็นรอบๆหมู่บ้านคือถ้าวันไหนอะปองแบบไปมีงานหรือว่าเลิกงานเร็วค่ะปองอะถ่ายรายการที่ไทย พี บี เอส ใช่ไหมวันไหนถ่ายรายการเสร็จเร็วเนี่ยปองก็จะไปวิ่งไปเดินเร็วรอบๆสวนคือปองอะชอบมากที่แบบจะได้ไปเดินอะไรอยู่กับธรรมชาติหรือถ้าอยู่บ้านอะปองก็จะชอบไปเดินรอบๆหมู่บ้านมันจะมีเลคมีแบบต้นไม้เยอะๆวันละประมาณสิบนาทีอะทุกคนโดยที่ข้อแม้คือไม่ฟังพอดแคสต์ไม่ฟังอะไรเลยคือปองจะติดมือถือไปเผื่อมีลูกค้าโทรมาแต่จะไม่จับไม่เล่นไม่ฟังเดินมองนกมองน้ำมองไม้คิดอะไรไปเรื่อยๆหรือจะไม่คิดอะไรเลยก็ได้คือมันเป็นการ reset ตัวเองอีกหนึ่งทางเหมือนกันว่าแบบเออได้มาตกตะกอนคุยกับตัวเองช่วงนี้เป็นยังไงแล้วไอเดียใหม่ๆมันจะมาตอนนี้แบบไอเดียอัดคลิปของปองหลายไอเดียมันได้มาจากตอนที่ปองไปเดินต้องแต้งต้องแต้งต้องแต้งในรอบหมู่บ้านอ่ะทุกคนมันได้มาจากตรงนี้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะหาเวลาให้ตัวเองไปเดินเล่นๆรอบที่ทำงานรอบหมู่บ้านบางคนทำงานบนตึกที่มันมีแบบสวนสาธารณะข้างบนอ่ะก็ลองไปเดินดูเป็นแบบนี้ก็ได้มันจะเป็นเวลาให้เราแบบได้คิด another choice ของชีวิตอะว่านอกจากงานประจำแล้วเราจะทำอะไรต่อมันทำให้ปองได้คิดว่านอกจากงานพิธีกรแล้วปองจะทำอะไรต่อปองจะทำช่องปองจะทำธุรกิจอะไรต่อปองจะวางแผนชีวิตตัวเองไปยังไงต่อ happy กับชีวิตตอนนี้ไหมมันได้คิดหลากหลายเรื่องมันเหมือน meditation บางส่วนปองว่ามันเป็นอะไรที่ดีอะปองอยากให้ทุกคนลองทำจริงๆนะคะก็ยังบอกไม่ได้ทั้งหมดไว้ทำไปเรื่อยๆแล้วมันดีขนาดไหนจะมาเล่าให้ฟังอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะคะแต่ว่าอยากชวนทุกคนมาลองนิสัยเล็กๆนี้เดินรอบๆบ้านรอบๆหมู่บ้านสวนสาธารณะสักวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีมันดีจริงๆลองทำดู และนิสัยข้อสุดท้ายค่ะ เป็นอะไรที่ทำยากแต่ว่าเราทำได้เริ่มทำตั้งแต่วันนี้เลยคือพูดดีๆกับคนใกล้ตัวทุกคน มันเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากเพราะว่าคนใกล้ตัวเราอะเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยแคร์เขาอะไม่ค่อยรักษาน้ำใจเขาเพราะเรารู้ว่ายังไงเขาก็จะอยู่ตรงนี้แต่ว่าเราจะรู้อีกทีว่าแบบเขาสำคัญขนาดไหนในวันที่เราเสียเขาไปแล้วอะไม่ว่าจะตายจากกันหรืออะไรก็แล้วแต่วันที่ปองเสียคุณย่าไปอะมันทำให้ปองรู้เลยว่าแบบปองไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะปองอะชอบกลับไปย้อนดูรูปแล้วปองก็คิดกับตัวเองว่าแบบถ้าห้าปีที่แล้วปองรู้ว่าย่าปองจะมีเวลาอยู่อีกแค่ห้าปีปองคงจะแบบตั้งใจดูแลเขารักเขาให้มากกว่าที่ดูแลมาอีกให้มากกว่าที่รักเขามากกว่านี้มันเลยเป็นเหตุผลและเป็นบทเรียนทำให้ปองอะไม่ว่าจะโกรธพ่อแม่แค่ไหนปองก็จะแบบเขามีเวลาอยู่กับปองไม่เยอะปองจะพูดอย่างนี้เลยปองจะพูดกับแบบตัวเองตลอดและปองก็มีเวลาอยู่กับเขาไม่เยอะไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนกันเพราะฉะนั้นความโกรธนั้นมันจะเบาบางลงทันทีแล้วปองก็จะแบบพยายามที่จะพูดดีๆกับเขาต่อให้มันจะต้องฝืนปองก็จะพยายามพูดดีๆกับเขาเพราะปองไม่รู้เลยว่าคำพูดการกระทำอะไรของปองจะไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าต่อให้เขาไม่รู้ตัวว่าคำพูดการกระทำนั้นทำร้ายจิตใจเราเราก็ต้องวางให้เป็นเราก็ต้องคุยกับตัวเองให้ได้ว่าพ่อแม่เขาเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเปลี่ยนที่ตัวเองคือง่ายที่สุดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ปองรู้สึกว่าปองอยากพูดดีๆกับคนรอบข้างปองอยากส่งพลังงานดีๆ energy บวกๆให้กับคนรอบข้างปองอยากพูดดีๆกับคุณแฟนอะไรเงี้ยอยากพูดดีๆกับคุณพ่อคุณแม่อยากพูดดีๆกับเพื่อนที่เจออยากส่งต่อพลังงานดีๆ support คนอื่นเวลาปองเจอน้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานอย่างเงี้ยปองจะไม่มานั่งแบบทำไมน้องทำแบบนั้นล่ะทำไมน้องทำแบบนี้ล่ะไม่นะคือปองจะบอกว่าเฮ้ยพี่ว่าเราเก่งนะคือถ้าปองมองว่าน้องเขาเก่งปองชื่นชมเขาจากหัวใจจริงๆว่าแบบเฮ้ยนี่อายุแค่นี้เองอะเก่งมากเลยพี่ทำงานมาเยอะมากพี่ว่าเราเราเก่งมากแล้วอายุเพิ่งแค่นี้เดี๋ยวไปได้ไกลแน่นอนคิดก่อนพูดและพูดดีๆกับคนใกล้ๆตัวที่อยู่กับเราณโมเมนต์นั้นให้มากที่สุดมันจะทำให้ชีวิตเราเบาง่ายแล้วมันเป็นนิสัยเล็กๆที่รู้สึกว่ามันเป็นนิสัยที่ทำให้ปองอะกลายเป็น the best version ที่ดีขึ้นเรื่องความสัมพันธ์ใกล้ตัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากถ้าความสัมพันธ์ใกล้ตัวไม่ดีไม่ต้องไปคิดเลยว่าชีวิตจะดีได้ยังไงอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบมีคนบอกมาเยอะแยะมากๆจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นลองเริ่มกลับไปทำอีสิบห้านิสัยเล็กๆเนี้ยให้ได้ก่อนปองเชื่อว่าสิบห้านิสัยเล็กๆเนี้ยมันอาจจะมีนิสัยที่ทุกคนน่ะทำอยู่แล้วหรือยังไม่เคยทำแต่ลองไปทำดูนะหลายๆข้อเป็นเรื่องของการใช้เวลากับตัวเองหลายๆข้อเป็นเรื่องที่เราจะใช้เวลากับครอบครัวหลายๆข้อเป็นนิสัยที่ถ้าเราเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะมันจะทำให้ชีวิตเราแบบไปได้ไกลได้ใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากใช้จริงๆอ่ะปองรู้สึกว่าสิบห้านิสัยเล็กๆตรงนี้ที่ปองตกตะกอนออกมาเล่าให้ทุกคนฟังวันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะถ้าชอบนะคะปองฝากกดไลค์กด subscribe ให้ปองหน่อยปองอยากพาช่องนี้ไปถึง หนึ่งแสน ซับจริงๆนะคะปองตั้งใจทำมันมากปีนี้ปองลุยกับช่องเต็มที่มากๆแล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่มาให้ทุกคนได้ติดตามทุกอาทิตย์เลยค่ะและถ้าเกิดใครมีอะไรที่รู้สึกว่า relate กับตัวเองลองคอมเมนต์มาหรือมีนิสัยเล็กๆไหนที่รู้สึกว่าทำแล้วมันดีลองแชร์มาให้ปองหน่อยปองจะได้เอานิสัยเนี้ยไปแบบลองปรับใช้กับตัวเองปองอยากจะมีมากกว่าสิบห้านิสัยอยากจะมีสักสามสิบ ห้าสิบนิสัยในคลิปต่อๆไปนะคะทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาบอกปองหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย